สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อครับ เมื่อนี้ก็สิมาอัปเดตความเคลื่อนไหว อยู่นี่ครับ อ้าว เขาห้องไว้ยังครับผมครับเห็นแต่แม่สุภาพห้องว่าน อ่า บ่อนขายปิ้งไก่ปิ้งไก่ย่าง <laughs> มองได้ว่าไอ้ โดมน้อยปาอำนาจนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ ทีมงานบ่ได้มามื้อนี้ครับวันหยังมื้อนี้วันอังคารคือบ่ได้มาวันอังคารครับมื้อนี้ เหตุผลเพราะอะไรไม่รู้ครับพี่น้องครับ เสาจากต้นนะบัดนี้ครับนี่ เออ เสาที่เพิ่นว่า ตอนนี้ก็เอาเสาขึ้นแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สิบสองต้นครับ ตัวกลางบ่เอาขึ้นหรือจังไดมัน ความหมายก็ เออสิบสองต้นนี่ก็พอดีแล้วเสานี่บ่จำเป็นต้อง เอาที่ปานนั้นนี่ปาอำนาจเอาที่ค่าโพดครับพี่น้องนี่ ใส่เสานี่ เติงเยิงขึ้น ตั้งยี่สิบต้นครับนี่พอ ความจริงสิบสองต้นก็พอพออยู่แล้วนี่ครับนี่ ขนาดโดม โรงซ้อมของไอ้เพชรลำเพลิน เอ่อขนาดกว้างใหญ่กว่านี้ก็เสายังสี่สิบเอ็ดต้นหนึ่งไหมครับพี่น้องครับอันนี้โอ้มันก็ที่โพดครับนี่ นี่ครับนี่ <laughs> เสาต้นบักใหญ่เอาที่มันก็เกะกะแต่เสาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไหมนี่อันนี้ก็เสาเลยครับนี่ อันนี้ก็เสาครับนี่ คันเป็นไปได้ซ้ำนี่พอดีแล้วครับเสาซ้ำนี่เสาสิบสองต้นพอดีแล้วครับนี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สามสิบสอง สิบสองต้นพอดีแล้วครับนี่ อยู่แล้วงามแล้วครับนี่ ซ้ำนี่พอดีแล้วครับนี่คันใส่หลายก็เปลืองเกะกะครับ ขนาดโดม โรงซ้อมเพชรลำเพลินบักใหญ่ยังสิบเอ็ดต้นหนึ่งไหมครับพี่น้องครับ อืมข้านบักใหญ่เพิ่นยังเฮ็ดหน่อยๆนึงอันนี้ <laughs> จักปลาอำนาจเอาแบบอะไรบ่เข้าใจคือกันครับนะครับเนี่ย ตอนนี้นายช่างไม่มาครับหยุดงานครับนะครับพี่น้องครับ ลุงตู่กับสีผ้ามาเลาะเบิ้งบรรยากาศนี่นะครับพี่น้องครับ โอ้มีห้องน้ำอย่างดีตรงนี้ก็สิเฮ็ดห้องน้ำครับพี่น้องครับ จังว่ากันครับตรงนี้ก็คือสิเฮ็ดโดมตรงนี้หลังคาตรงนี้มันแล้วก่อน เป้าหมายก็สองเดือนมันว่าครับว่าสองเดือนก็คือว่า เทพื้นมุงหลังคาครับพี่น้องครับ ตอนนี้สงสัย ลุงตู่คิดว่าสงสัยช่วงที่ว่าเพิ่นบ่มาสงสัยเป็นจังซี่เลยพี่น้องครับเนี่ย อาจสิ มองนี่มันเป็นมองเชื่อมยากนะครับพี่น้องครับนี่ เชื่อมมันแคบมันยากมันอาจสิ อ่าอยู่ในบ้านสั่งของมาในบ้านแล้วก็เชื่อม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 ไว้นะครับ เชื่อมไว้มันพอแล้วแล้วครับ สั่งยกมาที่เดียวเลยใช้รถยกมาที่เดียวเลยนะพี่น้องครับ จากการสันนิษฐานลุงตู่ด้วยสิครับ เพราะว่าสองมือแล้วเพิ่นมาให้งานนะครับนี่ สองสามมื้อแล้วบ่เห็น อาจสิว่าฝนตกก็บ่แม่นครับสงสัยสิเป็นคือลุงตู่ว่านะครับสงสัยเขาสิเชื่อม อยู่บ้านให้มันแล้วก่อนจั่งยกมาทีเดียวเลย ทางนี้ก็สิเป็นกำแพงปกติก็สิเป็นกำแพงครับ เดี๋ยวนี้ป้าอำนาจก็ทุบออกแล้วครับกำแพงครับเนี่ย ทุบออกให้มันโล่งโจ้งไปเลยครับนี่ครับเนี่ย นี่ ทุบออกโล่งโจ้งไปเลยครับพี่น้องครับเนี่ย เดินหน้าร้านมันก็สิกว้างขึ้นครับพี่น้องครับเนี่ย ทางเข้าทางออกก็สิกว้างขวาง ทางหน้าก็แม่นลาดปูนก็แฮ่งสิกว้างคักครับพี่น้องครับนี่ บรรยากาศเหมาะแล้วนะครับเนี่ยครับมาแรงมากครับ อยู่ด้านหน้าร้านนี่โอ้มาหานางเล่นแล้วก็ถ่ายคงในคลิปกับบรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ เสากับเสาใหญ่พุ่นครับ <laughs> เสาเล็กบักใหญ่ครับพี่น้องครับมาตรฐานดีเลย จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ครับลุงตู่ก็ยังบ่รู้คือกันว่าสิเฮ็ดหยังครับ แล้วยินว่าเฮ็ดให้มันแล้วก่อนจั่งว่ากันลุงตู่ก็บ่ได้ไปถามจักลิกจักลอกกันนะว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิสร้างเพิ่นสิขายหยัง หรือผู้ใดสิมาอยู่ หรือสิเฮ็ดให้ไว้ให้แขกรอดหรือว่าสิเฮ็ดหยังก็บ่รู้คือกันครับหรือสิเฮ็ดโกดังหรือสิเฮ็ด หม้องปลูกผักปลูกหญ้าหรือว่าหม้องหยังก็บ่เข้าใจคือกันครับเพราะว่าถามไปแล้วเพิ่นก็ว่า เอ่อมันแล้วจั่งว่ากันอันนี้คือว่าเฮ็ดโครงมุงหลังคาให้มันแล้วก่อนอนาคตข้างหน้าสิเฮ็ดหยังจั่งว่ากันเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับพี่น้องครับก็เลยบ่ได้รู้ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง คืออิหยัง เอ้า แล้วจะมาติดตามตอนต่อไปครับว่า ตัวนี้เพิ่นสิเสริมเสาอีกบ่ครับนี่นี่ หรือว่าสิ พอส่ำที่ว่าลุงตู่ว่าครับนี่นี่เพิ่นสิเอาเสาหม้องนี้อีกบ่ครับ อีกเพิ่มอีกแปดเสาไปนะครับนี่แปดเสาเพิ่มงบประมาณอีกแปดเสาพู้นเปลืองงบประมาณซื่อครับ ส่ำนี้ลุงตู่ว่ามันโอเคแล้วนะครับเนี่ย สิบสองเสานี่ ส่ำนี้ก็มาตรฐานแล้วแน่นแล้วครับเนี่ย เบิ่งแต่การเทคานก็บักใหญ่ละคาน หม้องที่อยู่นี่ก็ อ่าอยู่บ้านแพงนะครับพี่น้องเด้อบ้านแพงหมู่สิบสามครับเนี่ยบ้านแพงหมู่สิบสาม ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ห่างจาก บ้านแม่สุภาพไปครับประมาณสักกิโลนึงนะครับจากนี้ไปครับ ของแม่สุภาพสิบ้านแพงหมู่สิบสี่ครับ ถ้าไปหาบ้านป๋าอำนาจก็นี่แหละครับประมาณสามร้อยเมตรครับบ้านป๋าอำนาจก็อยู่ทางซ้ายมือประมาณสามร้อยเมตร ก็สิฮอดบ้านป๋าอำนาจ ทางด้านข้างก็สิเป็นต้อย ลาบก้อยครับแจ่วฮ้อนครับพี่น้องครับ ต้อยลาบก้อยสะฮ้อน บริการซุมื้อครับเนี่ย ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านแพงฝั่งทางนู้นก็เป็นบ้านแพงหมู่เก้าครับ ฝั่งทางพี่ก็จะเป็นบ้านแพงหมู่สิบสามขันถนนเส้นนี้ขันยาวไปทางพุ่นก็สิเป็นโกสุมครับ กลับไปทางพุ่นก็สิเป็นขอนแก่นครับขอนแก่นไปทางอุดรครับถนนมิตรภาพครับ ทางนี้ก็สิไปโกสุมสารคามร้อยเอ็ดไปเลยครับยะโส อุบลครับไปเลยครับ ทะลุได้ครับพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยครับ สายไฟหม่องนี้คืออยากต่ำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ สายไฟอยากต่ำ ทางหลังนี่ก็ สิเป็นทางผ่านด้วยกันเลยทางหลังนี่ครับเนี่ย สมัยก่อน หม่องนี้ซื้อเท่าไหร่เนาะเพิ่นว่านี่ สองแสนบ่ครับหม่องนี้ครับ สมมุติโอ้ราคาหลายแล้วครับ หม่องป๋าอำนาจอยู่แต่ก่อนได้ยินข่าวว่า สามหมื่นนึงครับ หม่องป๋าอำนาจสร้าง เราก็มีความสามารถพิเศษจะได้สามารถเฮ็ดเป็นบ้าน สองชั้นเป็นตาอยู่ได้เล่ากับหลังบักใหญ่ครับพี่น้องครับ ทางนี้ก็สิเป็น ถนน ผ่านบ้านแพงครับ ฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นบึงครับบึงบ้านแพงครับทะลุทางพุ่นก็สิเป็นวัด โนนน้ำแก้วมีเจดีย์พร้อมครับทางพุ่นครับ ทางนี้ก็สิเป็นทางออกทางหลังก็ได้ครับ จัดฟัดอยู่ มื้อนี้ก็ได้รับฉันทานุมัติจากคุณนายแม่สุภาพ ครัวลำเพลินให้มาถ่ายคลิปให้ครับพี่น้อง ช่องคุณนายแม่สุภาพก็จะได้ก็ เอาไปเอามากับปานช่องลุงตู่เลยครับ เวลาลุงตู่ว่าถ่ายคลิปให้คุณแม่คุณแม่ก็เว้ากล้องนี้อยากแต่ลุงตู่เว้าล่ะครับมันความหมายคือว่า อยากจับกล้องให้เพิ่นให้เพิ่นเว้านะครับพี่น้องครับ ความหมายเวลาเฮ็ดอาหารนี่ก็อืม จับกล้องให้ปุ๊บก็คุณนายแม่ก็ต้องเป็นคนบรรยายเว้าตัวครับเออวันนี้ทำนั้นอันนี้นะ เราต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ช่องคนละเบือนี่ให้ลุงตู่บรรยายบางครั้งก็มันก็ปัน บ่แม่นช่องของลุงตู่นะครับพี่น้องมันเป็นช่องของนายแม่นะก็อยากให้เพิ่นเว้าเนี่ย เพิ่น <laughs> บางครั้งก็เพิ่นก็บ่อยากเว้านะครับพี่น้องจะให้ลุงตู่เว้าบางครั้งก็ จักสิเว้าจังได๋มันบ่แม่นช่องของเจ้าของนะครับเป็นช่องของเจ้าของเว้าจังไดก็ได้นะครับถ้าเป็นช่องของเจ้าของอะนะอันนี้มันเป็นช่องของก็ได้แม่จักสิเว้าหยังก็มันก็ อยากคาราคาซังอยากเกรงใจแน่นะครับพี่น้องจักเว้าสิเว้าผิดหรือเว้าถูกจังไดนะครับ ถ้าเป็นช่องของเจ้าของแล้วแต่สิเว้านะครับเว้าหยังก็เว้าไปแล้วครับ <laughs> เออ ครับเวลาเฮ็ดกับข้าวอยากให้เพิ่นเว้าหั่นเว้านี่เวลากินข้าวก็ให้ส่วน พอหั่นเว้านี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังมันจะคือช่องของเจ้าของนะครับพี่น้องครับอาจจะให้แต่ลุงตู่เว้าลุงตู่ก็เว้าบ่เป็นคือกันล่ะ เว้าหลายประจันผิดนะครับพี่น้องบ่แม่นช่องเจ้าของเนาะ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาซันนี่ก่อนนะครับเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ รับรองตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง อ่าแม่สุภาพครัวลำเพลินพี่น้องเด้อจุดๆสวัสดีครับผมไปแล้วครับพี่น้องครับ